สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทา ชลบุรีนะฮะ มาดูคันนี้ยกเครื่อง มาทำนะฮะปอกเป็นรอย อันนี้ยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยฮะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดสูบ1และก็สูบ2นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดความเร็วตัวหนึ่งนะฮะไฟ engine มันเด้งขึ้นนะครับ ทำให้รถวิ่งไม่ออก ลองฟังเสียงเครื่องกันนะ ตอนแรก หัวฉีดเสีย2หัวนะควันดำนะครับเวลาเบิ้ล ก็จะมีเสียงเคกนิดๆนี่สตาร์ทติดง่ายนะครับจากตอนแรกสตาร์ทติดหลายรอบนะฮะ สตาร์ทติดออกลากยาวๆหน่อยนะครับตอนนี้ติดง่ายแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้แล้วก็อาการที่ว่าเบิ้ลแล้วมีควันนะครับ ควันไม่มีแล้วครับควันหายไปแล้วนะ โอเคเครื่องเดินนิ่งนะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากสิงห์บุรีนะครับ โอเคแวนเครื่องเลยหนึ่งฮะ สนใจนำรถเข้าซ่อมนะฮะอู่ช่างต้นทาทาเซอร์วิสชลบุรีนะครับ ด้วยเบอร์โทรนี้เลยครับ08024ตัวนะครับแล้วก็002นะฮะ อันนี้จะเป็นพวกชุดซ่อมหัวฉีดนะครับที่ได้เปลี่ยนไปนะ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดความเร็วนะฮะ โอเคครับ